สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องราใบจุดหน่อยนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็คือไม่มีฝนแล้วทำไมราใบจุดยังมีอยู่ แล้วมันจะมีอยู่นานแค่ไหนมันจะหายไปเองหรือเปล่า แล้วปีหน้ามันจะเป็นอีกหรือเปล่าโอ้มันน่าคิดเนาะอ่ะสำหรับผมผมทำผักไฮโดรตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะอ่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับแค่ปัญหาราใบจุดมันก็แค่หนึ่งในปัญหาผักสลัดแค่นั้นเองอย่าไปคิดมากครับปัญหาหนักกว่านี้มีอีกเยอะครับอ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับผมอ่ะมาดูผักผมหน่อย ตั้งแต่ไม่สบายมาไม่ได้เข้าตรงนี้มานี่ เกือบหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมาถึงหนอนถล่มหมดเลย โอ้อ่ะอันนี้ก็เริ่มเก็บออกไปบ้างร่อยหรอแล้ว ทีนี้ปัญหาราใบจุดสาเหตุก็คือความชื้นมันมากับฝนนั่นแหละครับสำหรับเพื่อนๆทางใต้ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะผมทำคลิปวันนี้วันที่สิบเก้าอ่าธันวาปีหกหกเพื่อนๆก็จะเจอฝนทีนี้ความชื้นสะสมราใบจุดก็เกิดขึ้นแค่นั้นแหละครับเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าผมไม่มีฝนนะพี่ทำไมราใบจุดมันอยู่มันก็มากับยังอยู่มันยังมีเชื้ออยู่นั่นแหละครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เกิดราใบจุดก็คืออ่าเขาเรียกอะไรนะหมอกหมอกก็คือหนึ่งในสาเหตุของราใบจุดได้เหมือนกันแต่เขาจะหายไปเองไหมหายไปเองครับหายไปเองก็ต่อเมื่อฝนหยุดตกอากาศแห้งลงลมพัดผ่านแค่นั้นแหละครับเขาก็จะหายไปเองส่วน <coughs> ถ้าเพื่อนๆทางใต้ตอนนี้ที่ฝนตกอยู่เนี่ยถ้าเป็นราใบจุดแล้วต้องทำยังไงถ้าเป็นแล้วนะครับป้องกันไม่ไหวหรอกอะถ้าป้องกันอย่างที่สวนผมเนี่ยผมจะใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดช่วงฤดูฝนสามวันครั้งสามวันครั้งฉีดช่วงเย็นแต่ที่สำคัญโรงเรือนเราก็มีส่วนนะครับคือทำยังไงก็ได้ให้ลมเนี่ยพัดผ่านได้ดีเนี่ยโอกาสที่มันจะชื้นโอกาสที่มันจะเปียกชื้นเนี่ยมันก็น้อยลงตรงนั้นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งคือช่วยได้ดีเลยแหละอย่างที่สองก็คือเอ่อถ้าเป็นแล้ว <coughs> เป็นแล้วต้องใช้เคมีอย่างเดียวครับถึงจะเอาอยู่ผมยังไม่เจอชีวภาพตัวไหนที่มันสามารถเอาอยู่นะแต่อย่างของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการป้องกันซะมากกว่าเอาวิธีการป้องกันเอาเป็นแล้วอ่า <coughs> หายไปตอนไหนก็บอกไปแล้วเนาะคือถ้าหมดฝนมันก็หายไปเองแค่นั้นแหละแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเกิดขึ้นอีกไหมหาไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆฤดูฝนปีหน้าเข้ามาอีกแน่นอน <laughs> เขารออยู่ <coughs> แต่ว่าปีหน้าถ้าสมมุติว่าปีนี้เราเจอราใบจุดแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าจะต้องทำยังไงคือปีหน้าเนี่ย ฝนมาแน่นอน ราใบจุดมาแน่นอน วิธีการของเราก็คือ เราก็จะฉีดไตรโคเดอร์มาคุมไว้ หรือออกแบบโรงเรือนเราเผื่อเลย หน้าฝนทำยังไงอย่าให้ชื้น ต้นไม้ด้านข้างมันเยอะไปหรือเปล่า ลมมันพัดไม่ได้ ด้านข้างเราในช่วงหน้าฝนเนี่ย มันมีอะไรบังลมไว้เอาออก ถ้าไม่มีก็ปล่อยเลยตามเลยก็ปล่อยไปเลยครับ ไม่เป็นไร ถ้าถ้ามันเป็นแล้วก็ใช้เคมีไปซะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสว่า โอ้ฉันต้องปลอดสาร ฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เอาไม่อยู่หรอกครับ ถ้าราใบจุดมาถึงเพื่อนๆจะพักโรงก็ช่างเถอะ ผมก็เคยนะครับ พักโรงเนี่ย มันมันก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ เพราะว่าเชื้อราใบจุดมันยังมีข้างค้างอยู่ ผมเจอหนักเมื่อตอน สองสาม ปีก่อนเนี่ย ราใบจุด ไม่มีผักขายประมาณสองเดือน ส่วนใหญ่มันจะเจอตอนช่วงจะเป็นปลายฤดูฝนมากกว่า ต้นฤดูฝนไม่ค่อยมี มันจะมีปลายฤดูฝน ไอเขาเรียกอะไรนะ ราใบจุดเนี่ย ดังนั้นถ้าเป็นแล้วก็เคมีไปเลย มันถึงจะหาย คือเราใช้รอบเดียวน่ะ ฉีดรอบเดียวไปก่อน แล้วมันก็จะหายไปเอง แล้วเราก็ปลูกปกติ อาจจะมีการฉีดก็ต่อเมื่อตอนต้นเล็กๆเนี่ย ฉีดกันไว้ แต่เวลาฉีดไม่ต้องฉีดแค่ตัวผักนะฮะ ฉีดคลุมทั้งโรงเรือนไปด้านบนด้านล่างด้านข้างฉีดไปเลย มันจะช่วยได้นะ ตรงนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ <coughs> ราใบจุด ไม่มีอะไรมากครับ ราใบจุดแค่นี้แหละ เกิดขึ้นเพราะฝน ฝนหมดยังเป็นเพราะว่ามันชื้น มันชื้นอาจจะชื้นจาก เอ่อ หมอกหายไปเองไหม หมดฝนมันหายไปเองครับ แต่ถ้าเป็นอยู่เนี่ย ใช้เคมีไปเลย แต่ถ้ายังไม่เป็นป้องกันโดยการไปซื้อไตรโคเดอร์มาตาม Lazada เนี่ย สั่งมาเลยครับ สั่งมาฉีดพ่นตอนเย็น สามวันครั้ง สามวันครั้ง แต่ไม่ใช่ฉีดแค่ผักอย่างผมบอกกันแหละ ฉีดคลุมไปเลย ฉีดด้านนอกได้ด้วยยิ่งดี เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะ มันจะช่วยได้มากๆเลย ตรงนี้ แค่นี้ฮะ วิธีการจัดการกับราใบจุด และถ้าเพื่อนๆเป็นอยู่ก็ไม่ต้องไปเครียดฮะ หมดฝนมันหายไปเอง หรือถ้าไม่คิดมากก็สารเคมีฉีด ฉีดตอนต้นเล็กแค่นั้นนะฮะ อย่าฉีดตอนต้นที่โตจะเก็บขายแล้วฉีดไม่ดีฮะ มัน มันตกค้าง และการใช้สารเคมีก็ดูปริมาณการใช้ตามที่เขากำหนดมาด้วยว่าเขาให้ใช้แค่ไหนแบบไหนยังไง ก็ดูเอาครับ มันอันตรายไหม มันก็อันตรายแหละฮะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้อันตรายมาก เพราะว่าเราใช้ตามปริมาณที่เขาบอก และใช้ในตอนก่อนที่เราจะเก็บสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ผมว่าเออมันก็ช่วยได้เยอะ และเวลาก่อนเก็บขายแล้วก็ล้างผักด้วย มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แค่นี้ฮะ แนวทางการดูแลหรือว่าจัดการกับพวกราใบจุดไม่ยากครับ สำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปครับ ก็จัดการแอดไลน์มาคุยกันได้ โทรปรึกษาได้ครับ ผมไม่มีปัญหาหรอกอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ